ราชครู ทองพะยะค่ะ ข้าร้อนใจเหลือเกิน ธุระที่ข้าให้ท่านจัดการเป็นยังไงบ้าง
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะหม่อมฉันราชครูจอระยะผู้นี้ทำงานไม่เคยขาดตกบกพร่องเลย
ไม่มีปัญหานะ
รับรองเลยค่ะ
อย่าให้ใครล่วงรู้เด็ดขาด
พะยะค่ะพระองค์ท่าน
โชคดี
ระวังตัวด้วยพะยะค่ะ
ไป
ข้าเห็นนามว่าเมกยะ เป็นพระอนุชา ของนรบดี เขาไม่ต้องการเสียเลือดเสียเนื้อ ยอมแพ้ซะโดยดี
ศึกสงครามในครั้งนี้ ข้าไม่อยากฆ่าสัตว์ ข้าฆ่าคนมามากแล้ว ยอมแพ้แต่โดยดี ข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้า ไอ้ไก่อ่อนสองหาง
ขอเดชะพระองค์ท่าน กระหม่อม แม่ทัพสิงหานราชมา ของแผ่นดินพม่า ขอทำความเคารพ องค์กษัตริย์นรบดีผู้ยิ่งใหญ่ ชื่อเสียงเกรียงไกร ยกทัพไปที่ใด ก็มีแต่ชัยชนะ
ทหาร
พระเจ้าค่ะ
มึงได้ยินกันไหม
ได้ยินแล้วพระเจ้าค่ะ
แมงตะยะ ขนาดศัตรู
เชื่อหรือยัง
ยังรู้จักที่เลย ความติดที่มันขนาดไหน
อายุขนาดนี้ ยังไม่เลิกบ้ายอ พูดมาก
มันว่าพ่อเรา
กูรู้แล้ว
แรงนะ อย่าแรงนะแรงนะเดี๋ยวก่อนนะ แรงนะมึงด่าพ่อกูนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวก็ด่ากูได้เดี๋ยวก่อนนะ
มึงด่าใคร
แม่
เปล่าครับขอบคุณครับไปต่อเลยพ่อ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มีให้พ่อนะครับแม่มีตังปีกสักห้าร้อยไหมแม่ บอกเลยว่าทะลุทะลุเป้าจริงแม่
เออเดี๋ยวแม่เขาก็ให้
ไม่ต้องเอาเมื่อกี้เขาว่าพ่อ
ใคร
ครับแม่
ใครว่าพ่อ
แม่
เขารักพ่อกันทั้งนั้นเหรอน้องน้องแม่น้อง น้องแม่น้อง
เล่นต่อเลยสบายใจแล้ว
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ไม่มีแบงค์ยี่แบงค์ยี่สิบวะ
มึงคุยกับใครอ่ะ
ข้าไม่อยากทำร้ายเจ้า ยอมแพ้เถอะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน กระหม่อมนั้น ด้อยด้วยสติปัญญาและฝีมือ อยากจะได้คำชี้แนะ จากพระองค์ท่านนรบดีนะพระเจ้าค่ะ
ยังไม่ทันได้สู้เลย ขอคำชี้แนะจากกู มึงดู มึงดู มึงดู
เฮียงงเรื่องชิบหาย
ครั้งแรกครับเนี่ย
งงอะไรหัวเราะอะไร
หน้าไม่ขึ้นไฟเลยวันนี้
แปลกน้อย
งานหน้าเอาโฟโล่มาด้วย
ยอมแพ้เถอะข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
ขอเดชะพระองค์ หากแม้เลือกได้นะ กระหม่อมเอง ก็อยากจะหนีไปเสียให้ไกล แต่นี่มันคือหน้าที่ รู้ว่าสู้ไม่ได้ แต่กระหม่อม ก็ขอลองสู้พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังตัวด้วยทหารข้า
ไม่ได้กินกูหรอก
ของจริงว่ะ
ข้านะรับบดี ชำนาญอาวุธ ไม่ว่าจะดาบหรือทวน เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
แม้ทำไม่ได้ กระหม่อม ก็จะขอลองดู
ไม่ได้กินกูหรอก
โอ้โห ของจริง
เราจะสู้ได้ด้วย
อย่าขำดิ
ต้องลองดูพระเจ้าค่ะ
เจ้าไม่ต้องกลัวฝีมือดีของข้า
ยอมแพ้ ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
กระหม่อมไม่ยอม และวันนี้นะ มันต้องมีคนตาย
เดี๋ยว จะไปไหนเนี่ย โอ้ยกลับมา
ถอยทำไมพ่อ
โอ้เก่งดีนะ เดี๋ยววันนี้ต้องหน้ามีแผลบอกเลย
โอ๊ย เฮ้ย
ไอ้น้องไอ้เหี้ย
เล่นมุกทวนที่มือ
ถอยมาทำไม
พระองค์ท่าน มาเถิดพระเจ้าค่ะ
ดูเชิงมัน
มาสู้กัน ใครจะเป็นจะตาย ก็เสี่ยงกันไปเลย
ระวังตัวด้วย
ระวังตัวพระเจ้าฝ่าบาท
ชมครับการขึ้นชกจากผู้นำทีมงานนพรัตน์ ไม้หอมกับเบิร์ดเกสร
กินกันไม่ลงจริงๆพ่อ
คอยไปเถอะสู้ไม่ได้แน่นอน
ฝ่าบาททำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
กูรู้อยู่
เมื่อก่อนเขาไม่ธรรมดา
สู้ได้ไหม
เขาจะแอคทำส้นตีนอะไร
นี่แหละสู้ไม่ได้ก็จะทำแบบนี้ตลอด
ขอเดชะพระองค์ท่าน
ถือว่าเจ้านั้นยังโชคดี กำลังได้เปรียบเชียว
หายใจแรงเชียว
ว้าว
ประเพณีศึกสงคราม สิ้นแสงตะวันยามใด ศึกนั้นต้องสงบ ไปพักผ่อนเถิด อรุณรุ่งวันพรุ่งนี้ เราค่อยมาสู้กันใหม่ถือว่าเจ้ายังโชคดี
เป็นไง ดูทรงแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ ก็ไม่น่าไหว
ใคร ข้าแล้วไม่ไหวเจ้าไม่ไหวต่างหาก
Support เลย
อะไรกัน
มี ambulance
โอนรบดี สู้เพลงทวนกันแค่สองเพลง นี่ หอบ เป็นหมาเหนื่อยเลย พระองค์ท่านไง
แม่เห็นผมหอบป่ะ
เออ
ข้านรบดีต่อสู้มามากมายไอ้แค่นี้เพลงสองเพลงแค่นี้มันทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
ไม่น่าไหว
ต่อให้สิบคนยี่สิบคนข้าก็สู้ได้
มั่นใจนะ
มั่นใจ
ถ้ามั่นใจพรุ่งนี้เจอกัน
แล้วเจอกันโอเค
ได้
ไอ้ต๊อก พี่กัน
ก็ดีเหมือนกัน
พรุ่งนี้มาเจอกัน
ยามนี้ก็ใกล้ตะวันใกล้จะตกดินแล้ว ถึงแม้ว่าจะฝืนสู้กันไป เห็นทีก็ต้องเสียแรงเปล่า เพราะฉะนั้นแยกย้ายกันนะตรงนี้ ย่ำรุ่งพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
สามคนเจ้า เอ็งมันหล่อสุดเลยนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว คนอย่างเจ้า คงไม่ตายด้วยมือของพวกข้าหรอก คนอย่างเจ้าต้องโดนพระพรแทงตาย
อ้าว
เอาไงต่อดีพระเจ้าค่ะ
ไอ้นายทัพที่มานาเล ฝีไม้ลายมือของมันเก่งมาก
นั่นน่ะสิ
ไม่ได้เล่ต้องมาเป็น เพราะฉะนั้น เจ้า
พระเจ้าค่ะ
คืนนี้ไปเชิญไอ้นายทัพมานาเล
รับคำสั่ง
มาหาข้าที่กองค่าย แล้วเราวางแผน ถ้าหากมันไม่ยอมมาเป็นพวกเรา เราก็ฆ่ามันซะ
รับคำสั่งแล้วไปทำตามเดี๋ยวนี้ ไป
รีบไป
ไปด้วยกันทั้งคู่แหละ
เจ้าไป
เสด็จพี่ หยุดการกระทำแบบนี้ซะเถอะ มันจะติดเป็นนิสัย จะโกงไม่เลิกนะแบบเนี้ย
นี่เป็นที่เจ้า อยู่เฉยๆแล้วดีเอง ทหาร
พระเจ้าค่ะ
มึงเป็นคนที่กูไว้ใจมากที่สุดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ มึงต้องทำให้กูนั้นสมหวัง
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะหม่อมฉันไม่เคยทำให้พระองค์ผิดหวังอยู่แล้ว เชิญพระเจ้าค่ะ